รู้กันยัง เปิดประวัติวิลเลียม lykn วิลเลียมมีชื่อจริงว่าจักรภัทรแก้วพันพงศ์เป็นหนุ่มลูกเสี้ยวอเมริกัน วิลเลียมเกิดวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2548 ศึกษาที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดล เอกขับร้องละครเวที วิลเลียมเนี่ยมีความใฝ่ฝันในการเป็นนักแสดงและศิลปินมาตั้งแต่ยังเด็ก ก็ฝึกฝนตัวเองและได้พัฒนาทักษะการร้องทั้งเล่นดนตรีและกีตาร์ บอกเลยว่าความสามารถเนี่ยล้นเหลือสุดๆ วิลเลียมเนี่ยก็อยากจะมีประสบการณ์มากขึ้น ก็ได้สมัครเข้าร่วมรายการ Project Alpha เพื่อเปิดโอกาสให้ตัวเอง ในตลอดการแข่งขัน 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย วิลเลียมก็ได้โชว์ความสามารถความตั้งใจในการฝึกฝนและการพัฒนาตัวเอง และวิลเลียมเนี่ยก็ยังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพได้อย่างเต็มที่ ก็ทำให้เขาเนี่ยได้อันดับหนึ่งมาครองกับตำแหน่ง King of Alpha จนในที่สุดเนี่ยวิลเลียมก็ได้เดบิวต์ในฐานะสมาชิกวง LYKN และที่ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้เลยกับเพลงภาพสุดท้ายที่ประกอบซีรีส์เรื่อง Last Twilight เพลงนี้เนี่ยก็ทำให้วิลเลียมเนี่ยเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากในโลกโซเชียล เพราะว่าทั้งร้องยาก แต่วิลเลียมเนี่ยก็ทำได้อย่างสุดยอดมากๆ
ถ้าใครอยากให้ทีมงานดูกันยังเปิดประวัติดาราและเซเลบคนไหนแบบนี้อีก ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ